นี่จ้ะ
โห น่ากินจังเลยครับ มีไข่ยางมะตูมด้วย
ก็พี่รู้ว่าอาร์มชอบแบบนี้รีบกินซะเดี๋ยวลูกค้าเยอะจะไม่มีเวลากิน
ครับ แล้วพี่ไม่กินด้วยกันเหรอ
พี่ค่อยกินตอนสายๆน่ะอาร์มกินเสร็จแล้วรีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะใส่ชุดแบบนี้มาเสิร์ฟลูกค้ามันดูไม่ดี
ว้า กินคนเดียวเหงาจังเลย
หืมไม่ต้องมาอ้อนเลยฝากดูร้านแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ไปหยิบของก่อน
ทำอย่างกับร้านมันจะหายไปงั้นแหละ
เฮ้ย แกเป็นใครวะ แกเป็นโจรใช่ไหม อย่าเข้ามานะเว้ย ฉันจะโทรแจ้งตำรวจอย่างนี้แหละ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเขาจะผิดแล้ว
ไม่ต้องมาแก้ตัว แล้วแกจะเข้ามาร้านแม่ฉันได้ไง นี่ไม่ใช่เวลาเปิด วางทำไมแม่ ไอ้กำลังโทรแจ้งตำรวจว่ามีโจรมาบุกบ้าน
ไอ้ลูกจะกลับบ้านมาวันนี้ทำไมไม่บอกแม่ก่อน
ก็กลับมาหาแม่ ทำไมต้องบอกก่อนด้วยล่ะ แม่ไม่ตกใจเลยเหรอ มีโจรบุกเข้ามาบ้านเนี่ย
อะไรลูก
ผมบอกแล้วไงว่าให้บอกลูกพี่ก่อนตั้งแต่แรก
เล่นมาไม่บอกแบบนี้กะจะมาเซอร์ไพรส์แม่อีกแล้วใช่ไหม
ที่เซอร์ไพรส์ไอ้ต่างหาก ตอนนี้ยังช็อกอยู่เลย ที่รู้ว่าไอ้กุ้ยนั่นเป็นแฟนใหม่แม่
อย่าเรียกอาร์มเขาแบบนั้นสิ
นี่พ่อตายไปไม่ถึงปีแม่ก็มีใหม่แล้วเหรอ แถมยังเป็นรุ่นลูก อายุพอๆกับไอ้อีก นี่แม่คิดอะไรอยู่อ่ะ
เข้าใจแม่หน่อยสิลูกตั้งแต่พ่อเขาเสียไอ้ก็ต้องไปเรียนทิ้งแม่ให้อยู่คนเดียวแม่ก็เหงาเป็นธรรมดาพอดีอาร์มเขาเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้มากินข้าวร้านแม่เป็นประจำก็ได้เขานี่แหละช่วยคลายเหงาให้แม่เยอะเลย
แล้วไปปิ๊งปังกันตอนไหน ทำไมไม่เห็นบอกไอ้เลย
อาร์มเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่สองสามเดือนเองช่วงนั้นไอซ์เตรียมสอบก็อยู่หอนี่ก็เลยคิดว่าเราบอกตอนไอซ์กลับมานี่แหละ
รู้จักกันแค่สองสามเดือน แม่ก็ให้มันมาอยู่ในบ้านแล้วเหรอ คิดดีแล้วใช่ป่ะแม่ แล้วไปรู้หัวนอนปลายเท้าเขาดีแค่ไหน ถึงไว้ใจขนาดนี้ ที่บอกว่าเพิ่งย้ายมาอยู่หมู่บ้านเนี้ยหนีคดีมาหรือเปล่าเหอะ
ทำไมคิดอคติอย่างนั้นล่ะแม่เช็คประวัติมาดีแล้วอาร์มก็เพิ่งย้ายเข้ามาทำโรงงานแถวนี้แม่อยากช่วยเขาประหยัดค่าใช้จ่ายก็เลยให้ย้ายมาอยู่ด้วยกัน
และให้เขามาอยู่ฟรีๆแบบนี้ได้เหรอ
ตอนนี้แม่ให้อาร์มมาช่วยที่ร้านไม่ต้องไปทำงานที่โรงงานแล้วตั้งแต่อาร์มมาอยู่ช่วยแม่ได้เยอะเลยรายได้ก็เพิ่มขึ้น
โห ให้ออกจากงานมาอยู่ฟรีกินฟรีแบบนี้ แม่แน่ใจเหรอว่าให้มาช่วย หรือมาเป็นภาระกันแน่
ไม่เอานะไอซ์เห็นใจแม่เถอะนะแม่ก็แก่แล้วมีคนมาช่วยดูแลแม่ไม่ดีหรอ
ที่พูดก็เพราะเป็นห่วงนะ แม่ไม่กลัวมันมาหลอกหรือไง
แม่รู้ว่ามันเร็วไปแต่ไอซ์เปิดใจหน่อยนะยังไงเราก็ต้องอยู่ร่วมบ้านเดียวกันแม่อยากให้อยู่กันด้วยความสบายใจ
ตื่นแล้วเหรอไอ้ ผมกำลังเตรียมตัวไปใส่บาตรกับพี่หน่องอยู่พอดี ไปด้วยกันไหม
ไม่อ่ะเดี๋ยวชาติหน้าได้เจอกันอีก
ดูอะไร ไอ้เล่นเกมนี้อยู่เหรอ ผมก็เล่นอยู่เหมือนกันนะ
ไม่ต้องมายุ่งได้ป่ะแล้วไม่ต้องมาแกล้งทำเป็นคนดีด้วยคิดว่าฉันไม่รู้หรอว่าผู้ชายก็ตอแหลเป็นแต่ฉันก็ดูออกด้วยว่าแกกำลังจะตีสนิทฉันอยู่
ไอซ์ทำไมไม่พูดดีๆกับอาร์ม อาร์มเขาแก่กว่าไอซ์นะ ให้ความเคารพเขาหน่อย
เคารพบ้าบอเลยต้องให้กราบเลยไหมแม่ถึงจะพอใจอ่ะรู้อยู่ว่าไม่ชอบขี้หน้าเซ็งเว้ยปิดเทอมกลับมาบ้านทั้งทีนึกว่าจะสบายใจต้องมาเจอเรื่องไม่เป็นเรื่องรู้งี้ไม่กลับมาดีกว่า
ไม่เป็นไรนะอาร์ม ให้เวลาไอซ์มันหน่อย
ไม่เป็นไรครับ ไอ้เขาคงคิดเหมือนคนอื่นน่ะว่าผมมาเกาะพี่กิน อย่างว่าอะไรเนาะทุกอย่างมันชวนให้คิดแบบนั้นจริงๆอ่ะ
ปกติก็ไม่สนใจหรอกนะว่าใครจะพูดยังไง แต่พอมาเป็นลูกตัวเองก็แอบคิดมากเหมือนกัน
มันก็ชัดเจนแล้วแหละว่าเขามีอคติกับผมอ่ะ ต่อไปผมว่าต้องมีปัญหาแน่ๆ แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมา คนนอกอย่างผมก็ต้องถูกมองว่าผิดไว้ก่อน
ไม่หรอก อย่าคิดมากสิ ถ้าเกิดอะไรจริงๆขึ้นมา พี่ก็มีเหตุผลมากพอที่จะรู้ว่าใครผิดใครถูกนะ ค่าเสื้อผ้าที่จะไปซื้อใหม่นะ สองพันพอไหม
โห ให้ทำไมตั้งเยอะ ผมขอแค่สามร้อยก็พอ
เอาไปเถอะ แต่อาร์มออกไปซื้อเองนะ เย็นนี้พี่ว่าจะอยู่กินข้าวกับไอซ์
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเอาเงินเนี้ยไปซื้อขนมมาฝากพี่กับลูกเนาะ
อาร์มดูร้านก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปเช็คของหลังร้านแป๊บนึง
เฮ้ย นี่แกขโมยเงินแม่ฉันเหรอ
อะไรกันนะครับผมไม่รู้เรื่องนะ
ไม่รู้เรื่องได้ไง ฉันเห็นกับตาเอาเงินคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย จะทำอะไรเฮ้ย ปล่อยนะเว้ย
เอาคืนมา
เฮ้ย
ปล่อย
อะไรกันน่ะทะเลาะอะไรกัน
มันขโมยเงินของแม่ไปไอ้เห็นกับตา
ไม่ใช่นะครับพี่ไอ้น่าจะเข้าใจผิดมากกว่า
ทำไมโกหกให้ค้นตัวดิวะฉันเห็นแกหยิบแบงค์พันไปต้องสองใบ
หมายถึงแบงค์พันสองใบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ จนมุมแล้วสินะแม่เห็นหรือยังว่าแฟนใหม่แม่มันจ้องแต่ยาวเงินแบบนี้แหละ
ไอ้ลูกคงเข้าใจผิดจริงๆเงินเนี้ยแม่เป็นคนให้อามกับมือ
แม่อย่ามาโกหกนี่แม่กำลังปกป้องมันอยู่เหรอก็ไอ้เห็นกับตาว่ามันล้วงเงินมาจากกล่องแม่
ในกล่องมันจะมีเงินได้ยังไงล่ะลูกก็แม่เป็นคนเก็บออกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ใช่ครับแล้วก็ตอนที่พี่ไปอ่ะผมรับลูกค้าแค่คนเดียวเอง
แม่รู้นะว่าไอ้ไม่ชอบอามแต่ไม่เห็นต้องใส่ร้ายกันแบบนี้เลย
นี่แม่เชื่อมันมากกว่าไอ้เหรอก็ไอ้เห็นกับตาว่ามันหยิบแบงค์พันแม่ไป
แล้วไอ้ไม่เชื่อแม่หรือไงก่อนแม่ออกไปแม่เป็นคนเช็คเองในกล่องมันไม่มีเงิน
ไม่เป็นไรหรอกครับน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันอย่าทะเลาะกันเลย
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีที่ฉันทะเลาะกับแม่ก็เพราะแกนั่นแหละ
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้ฉันจะพูดไม่รู้เรื่องใหญ่แล้วตั้งแต่กลับมามีแต่เรื่องให้แม่ไม่สบายใจ
โอ้โห นี่แม่กำลังจะบอกว่าไอ้อยู่ที่นี่แล้วทำให้แม่ไม่สบายใจใช่ไหมงั้นแม่ก็อยู่กับผัวเด็กของแม่ไปเลยแล้วกันไอ้จะไม่อยู่ที่นี่แล้ว
นี่มันก็หลายวันแล้วนะไอไม่กลับบ้านเลยโทรไปก็ไม่รับ ส่งข้อความไปอ่านก็ไม่ตอบสงสัยยังโกรธพี่อยู่แน่ๆเลย
คงเป็นเพราะผมสินะที่ทำให้ทะเลาะกันตั้งแต่เกิดเรื่องมาผมก็ไม่สบายใจเลย ผมว่าผมย้ายไปอยู่ที่อื่นดีกว่าไม่อยากทำให้ทั้งสองคนต้องลำบากใจอ่ะ
อามจะทิ้งพี่ไปอีกคนเหรอไหนบอกจะอยู่เคียงข้างพี่ไงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แต
อยู่ด้วยกันที่นี่แหละส่วนเรื่องไอซ์ให้เป็นเรื่องระหว่างพี่กับไอซ์เองอามไม่ต้องคิดมากนะ
่ ครับพี่
เดี๋ยวอามอยู่เฝ้าร้านให้พี่ก่อนนะพี่จะออกไปซื้อของ
ได้ครับ แก่เอ้ยอยากขยงเป็นบ้า
โทษนะคะ ที่นี่มีพนักงานไหมคะ
จะเอาอะไรเขียนมาเล่นเสร็จเดี๋ยวทำให้ เข้าไป เออ
ร้านเปิดใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ ร้านเปิดครับ เชิญนั่งก่อนเลย คุณลูกค้าจะทานอะไรเขียนไว้เลยนะครับ
ขอโทษค่ะ
ลูกค้าคนสวยรับอะไรดีครับ อาหารที่นี่อร่อยทุกอย่าง
รวมถึงคนที่อยู่ตรงหน้าฉันด้วยหรือเปล่าคะ
เอาละครับ
วันนี้คนเยอะไหมที่ร้าน
ก็เยอะปกติแหละ
สู้ๆนะ
ลูกค้าคนนี้พี่เห็นมาที่ร้านแทบทุกวันเลย อามรู้จักกับเขาด้วยเหรอไปสนิทกันตอนไหน
อ๋อ เขาชื่อพลอย อายุพอๆกันนะครับ เลยคุยกันถูกคอเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก
จริงเหรอพี่แค่รู้สึกแปลกๆปกติอามไม่ค่อยคุยกับลูกค้าเท่าไหร่
แม่ หึงเหรอ ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะพลอยเขารู้อยู่แล้วว่าอาร์มเป็นแฟนพี่ ไม่ต้องห่วง ผู้หญิงที่ไหนเขาจะมาแย่งแฟนคนแก่ล่ะ
ถามจริงๆอาไม่อายเหรอที่ไปบอกคนอื่นว่ามีแฟนแก่คราวแม่
ทำไมต้องอายล่ะครับ ก็เรารักกันอ่ะผิดตรงไหน
เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทจ้ะ
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ แม่ครับ ก่อนหน้านี้ไอ้ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้แม่ไม่สบายใจ ตอนนี้ไอ้เข้าใจแล้วครับ
ไอเล่นหายไปเป็นเดือนแม่เป็นห่วงมากเลยรู้ไหมนึกว่าโกรธแม่จนไม่กลับมาหาแม่แล้วซะอีก
ไอ้ไปคิดทบทวนดูแล้ว ไอ้ก็ไม่ควรไปขัดขวางความสุขแม่ เพราะไอ้เองก็ไม่ได้อยู่ดูแลแม่เต็มที่ ให้พี่อาร์มเขามาช่วยจัดการตรงนี้ดีกว่าครับ
แบบนี้ก็หมายความว่าไอยอมรับอามแล้วใช่ไหมลูก
ครับแม่ เออ ไอ้อยากชวนแม่ไปทำบุญให้พ่อสักหน่อย ไปบอกพ่อว่าไม่ต้องเป็นห่วงแม่กับไอ้นะ แม่จะได้สบายใจครับ แล้วเราก็ไปปฏิบัติธรรมกันสักสองสามวันไหมครับ
ได้สิลูกไอก็รู้ว่าแม่ชอบเดินสายทำบุญอยู่แล้วเดี๋ยววันหยุดเราสามคนไปทำบุญกันเลยดีไหม
เราไปกันหมด แล้วใครจะอยู่เฝ้าบ้านล่ะครับแม่ ให้พี่อาร์มอยู่ดูแลบ้านดีกว่า อีกอย่างเราไปทำบุญให้พ่อ เดี๋ยวพี่อาร์มเขาจะไม่สบายใจเอา
เออจริงด้วยสิงั้นแม่ไปบอกอามก่อนนะเขาต้องดีใจแน่ๆที่ไอยอมรับเขาแล้ว
ทำไมล่ะพลอยพลอยก็รู้นะว่าอามรอเวลานี้มานานมากแล้วอ่ะ
นั่งคุยกันก่อนสิ พลอยมีเรื่องอยากคุยกับอาร์มอะ
อ่าก็ได้ มีอะไรอะว่ามา
ที่จริงตอนแรกพลอยว่าจะแค่ขำๆกับอาร์มอะ แต่พอคุยไปคุยมา รู้ตัวอีกทีพลอยก็รักอาร์มไปแล้ว
โธ่พลอยอามก็นึกว่าเรื่องอะไรมันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอที่ใจเราตรงกันอะ
แต่อาร์มมีตัวจริงอยู่แล้วไง ถ้าอาร์มยังเลิกกับเขาไม่ได้อะพลอยก็ไม่อยากถลำตัวไปมากกว่านี้
พลอยพลอยก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าอามคิดยังไงอ่ะผู้ชายที่ไหนจะไปหลงรักคนแก่หนังเหี่ยวแบบนั้นได้อ่ะจริงๆที่ทนอยู่ทุกวันเนี่ยก็หวังแค่สมบัติเท่านั้นแหละ
อาร์มไม่ได้รักเขา ก็เลิกกับเขาแล้วมาอยู่กับพลอยเลยไม่ได้หรอ
ถึงอามไม่ได้รักยายป้านั่นน่ะแต่อามก็ต้องมีเงินใช้นะ พลอยเราอยู่แบบนี้ดีแล้วและอามจะหลอกเอาเงินจากป้าหน้าโง่นั่นน่ะมาให้พลอยใช้ด้วยดีไหม
อาร์มไม่กลัวบาปกรรมเลยเหรอ เราทำแบบนี้มันเท่ากับหลอกลวงเขาเลยนะ
อย่ามาพูดดีหน่อยเลยพลอยเองก็รู้อยู่แต่แรกอยู่แล้วนี่ว่าอามมีแฟนแต่ก็ยังตามมาถึงห้องได้ไม่ดีไปกว่ากันเท่าไหร่หรอก
สรุปที่อาร์มคบกับป้าเขา ก็เพราะว่าหวังเงิน แต่ไม่ได้รักป้าเขาใช่ไหม
ก็ใช่นะสิแล้วนี่คุยจบยังชวนคุยแต่เรื่องเนี้ยอามชักจะหมดอารมณ์แล้วนะ
ได้ยินยังครับแม่ว่าผัวเด็กของแม่หวังแค่จะก่อแม่กิน
พี่น้อง ไอ้ ไหนเขาไปทำบุญไงครับทำไมมาอยู่ที่นี่ได้อะ
ไอเขาต้องมาอยู่แล้วแหละ เพราะเขากลัวว่าคุณจะทำอะไรฉันไง
แม่ครับไอขอแนะนำเลยแล้วกันนี่พลอยแฟนไอเอง
เฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรอ่ะพลอยเป็นแฟนไอ้ได้ไงไหนบอกว่าโสดไม่ใช่เหรอ
ทั้งหมดนี้เป็นแผนของพลอยเองค่ะ ไอเขาสงสัยว่าแฟนใหม่ของแม่จะเป็นพวกมาหลอกเอาเงิน ก็เลยมาปรึกษาพลอย พลอยเลยอาสาพิสูจน์ให้เอง
งั้นแสดงว่าที่หนูมากินข้าวร้านแม่ทุกวันก็เป็นแผนของหนูสินะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกไอเขาก็ไม่ยอมให้พลอยทำเหมือนกัน เขากลัวว่าพลอยจะไปพลาดท่ากับผู้ชายกะล่อนแบบอาร์ม
ฉันว่าแล้วเชียวว่าแกไม่ได้รักแม่ฉันจริงๆแค่มาหลอกเอาเงิน แกนี่มันชั่วจริงๆหลอกแม้กระทั่งคนแก่
แม่แกมันโง่เองอะแทนที่จะหัดเจียมตัวไปบ้างสภาพแบบเนี้ยไม่มีใครเขาอยากจริงจังด้วยหรอกถูกหลอกก็สมควรแล้ว
แกออกไปจากบ้านฉันเลยนะแล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีกมีมือมีตีนเหมือนกันก็ออกไปทำงานดิ
ไม่ต้องมาสอนฉันหรอกดูแลแม่แกให้ดีเถอะแก่ขนาดนี้แล้วอ่ะเดี๋ยวก็โดนคนอื่นเขาหลอกอีก
แกอย่ามาดูถูกความรักของฉันนะ ถึงฉันจะแก่ แต่ฉันก็มีหัวใจ มีความรักความจริงใจให้ แต่คนอย่างแกไม่สมควรได้รับมันอีกต่อไป และข้าวของทุกอย่างที่ใช้เงินฉันซื้อก็เอาคืนมาให้หมด แกไม่มีสิทธิ์เอาไปแม้แต่ชิ้นเดียว ออกไปจากบ้านฉันออกไป
พลอยต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะคะที่ปิดบังมาตั้งแต่แรกถ้าไม่จำเป็นพลอยไม่ทำหรอกค่ะ
แม่เข้าใจจ้ะลูก ขอบคุณนะที่ทำเพื่อแม่จนเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแบบนี้
เพราะว่าพลอยรู้ว่าไอ้เขารักแม่แล้วก็เป็นห่วงมากแค่ไหนไงคะ
ต่อไปนี้ผมกับพลอยจะอยู่เป็นเพื่อนแม่เองแม่จะได้ไม่เหงานะครับ